แหมเขาซิตี้แอตเตอร์ Hibiya ฮะ วันนี้ก็กันกับหน้าเว็บของแอป garena.in.th Loy Kratong แล้ววันนี้เราจะไม่มา Loy Kratong กันแบบธรรมดานะ ก็คือไปลอยจริงๆมาแล้วแหละ แล้วพอกลับมาบ้านนะ เปิดเฟซมาปุ๊บ ผมต้องเจอกับความประหลาดใจ กับสิ่งนี้เลยคือ มันมี Kratong ที่แบบ LOL ครับ โอ้ my god ทำได้ยังไง โอ้ย ผมนี่ปวดหัวเลย ก็ไหนๆเวลาของจริงแล้วมันลอยเรามาลองลอยในเวอร์ชันฉบับ LOL มั่ง เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรแปลกใหม่เลย เดี๋ยวส่วน Link จะแปะไว้ให้ด้านล่างกันสำหรับใครที่อยากลองมาลอยดูนะ <laughs> โอ้เงิบเลยทีเดียว เนี่ยเปิดเฟซมาเจอแบบนี้ปวดหัวเลย โอเค ขอเชิญเหล่า summoner ร่วม Loy Kratong ออนไลน์ วัน Loy Kratong นั่นถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ถูกต้อง โดยผู้คนจะพากัน ทำ Kratong จากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตกแต่งเป็นรูป คล้ายดอกบัวบาน ปักธูปเทียนและนิยมตัดเล็บ <laughs> เฮ้ย ตัดเล็บเป็นเส้นผมหรือใส่เหรียญวอต หรือใส่เหรียญลงไปใน Kratong แล้วนำไปลอยในสายน้ำ เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ออกไปจากนอกจากนี้ยังเชื่อว่าการ Loy Kratong เป็นการบูชาและ ขอขมาพระแม่คงคาด้วย ดังนั้นในปีนี้เรามาร่วมกัน Loy Kratong ในสไตล์ของ LOL เพื่อที่จะทำให้เหล่า summoner ทุกคน ทุกท่านจะได้พบแต่สิ่งดีๆตลอดซีซั่น ใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วย ซีซั่นแปลว่าฤดูนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาลองลอยในฉบับเวอร์ชัน LOL สิ มันจะเป็นยังไง โอเค เริ่มจากตัวแรกนี่อะไร โอ้ Kratong ของซิก อ๋อ ไอตัวระเบิดนั่นไง อะไรเนี่ย ดาเวน <laughs> ทำไมดาเวนหน้าเป็นอย่างนี้ แล้วแถมมีลูกกลมๆลอยอยู่บนหัว อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยของจริงเหรอ แม่มาเยือน แม่มาเยือน โอ้ย วนว่าเลย โอ้โห แล้วมี rocket charge ด้วย อันนี้ของค่าย แอนนี่ โห แอนนี่ อย่าเรียกว่ากระทงเลย อันนี้มันไหม้หมดแล้วนะ อันนี้อะไรของ โอ้โห เดี๋ยว นี่พี่จะไป Loy Kratong หรือว่าพี่จะไป เล่นอะไรนะ ไอประเพณีญี่ปุ่นที่เขาแบบว่าเอา ไอถือโคมไฟอ่ะ แล้วก็เดินเข้าไปในป่าแล้วก็เขาเรียกอะไรสักอย่างอ่ะ ช่างมันเถอะ อันนี้ของเนี้ย โอ้โห ของทวินเซตเฟส อ๋อ เป็นการ์ด แล้วก็มีอะไรไม่รู้ตรงกลาง ไอ้นี่อะไรอ่ะ อันนี้ของอาลีแม่หมาป่าน้อยของเรานั่นเอง เป็นรูปหัวใจด้วย ส่งหัวใจให้เธอเลยทีเดียว อันนี้ของใคร ทีโม่ ทีโม่ที่ Kratong ของนายนะ ทำไมไม่มีแบบคนอื่นวะเนี่ย เดี๋ยวทำไมไม่มีฐานลอก ว่าในตัวนาย โอ้โห ทีโม่กับซูเปอร์แมน มีตาทีโม่ตรงนี้ด้วย อันนี้บอนเซตวี โอ้ <laughs> ตาวี แม่ไอ้อันนี้สวยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้ของอะไรเนี่ย ชาร์เวนเจอร์ โอ้โห Kratong สวยสดงดงามเลยทีเดียวเชียว เราจะเอาแบบที่แตกต่างกับคนอื่นเลย เราจะขอเลือก ตัวของแชมเปี้ยนที่เราเล่นประจำแล้วกัน เราขอเลือกจิงแล้วกัน <laughs> แม่มาเยือนแล้วลูก <laughs> โอเค เขียนไปคำอธิษฐาน ใส่คำอธิษฐานเหรอ ผมขอให้ทุกคน จับตาดูดีๆ ดูดีๆ อ่ะ ว่าผมจะเขียนอะไรต่อไปนี้ โอเค หนึ่ง สอง สาม ใส่ ฮ่าฮ่า โอเค ต่อไปใส่ชื่อ summoner ชื่อ summoner เหรอ ก็จริงไง หรือว่าชื่อนามแฝง เอาจริงมาแล้วกัน ส่งคำไปฉัน ฟิง ส่งเรียบร้อย อ้าว Kratong ลอยมาแล้ว อันนี้ของใครเนี่ย โอ้ ก็ไหน Kratong เรา Kratong เรา กด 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 กำไม่ใช่ ไหนอะ Kratong เรา โอ้โห คนลอยเต็มเลยอะ มาโยซัง ไหนอะ อ้าว อ้าว ของเราหายไปไหน ไหน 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 Kratong จริง ไหนขอเห็นหน่อย อ้าม อันนี้ของใครเนี่ย นี่สิ อ้าว แล้ว Kratong จริงหายไปไหนอะของเราอะ ไอชื่อ summoner อันนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้ฟู ทูโกโด ไหนของเรา โอ้โห เยอะจังเลย ไหนของเรา ไหน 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 อ้าว หายไปแล้ว โอเค ก็ <laughs> พอ เล่นแค่นี้แหละ ก็นะ ใคร อยากจะลองมา What ทีโอ นายมาเยี่ยมไร โอ้โห บินอย่างกับซุปเปอร์แมนมาเลยทีเดียว ที่มัน Kratong หรือว่ากระทงลอยฟ้า โอ้ เวลาที่แปลกใหม่มา มีคนเลือกของแอนนี่ด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็โอเค งั้นเราเอาไว้แค่นี้พอก็แล้วกันเนาะ ก็ยังก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็ยังขอให้ทุกคนสมหวังกัน ในวัน Loy Kratong ก็แล้วกันนะฮะ ก็ได้อะไรก็ขอให้ได้ดังที่ขอฮะ โอเค ก็ต้องขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมมากเลยนะฮะ เดี๋ยวลิฟเดี๋ยวส่วน Link Loy Kratong ของ LOL เวอร์ชัน LOL เนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างกัน ก็ลองไปลอยกันดูแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ได้ไปลอยกับใครเลยหรือไม่มีคู่ลอยเนี่ย ก็มาลอยในเวอร์ชัน LOL ก็ได้ <laughs> ผมก็เก้อเหมือนกัน เปิดเข้ามา งงเลยทีเดียว โอเค แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ see you to midnight นอนหลับฝันดีครับ บ๊ายบาย